โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาสอนรับไก่ตันราคาศูนย์บาทนั่นเองนะครับไก่ตันเผ่า V.4 ด้วยนะครับใครที่อยากได้ไก่ตันฟรีๆนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกว่าเขาทำกันยังไงกติกติกานะครับผมเขาทำกันยังไงนั่นเองนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มคอมเมนต์นะครับแจกไก่ตันกันด้วยนะครับตามที่พี่เคยบอกนะครับว่าพี่ ให้คอมเมนต์ชื่อแล้วก็ ข้อที่สองก็คือใส่สี่เหลี่ยมแล้วก็ brees Channel นั่นเองนะครับใส่ชื่อช่องพี่เข้าไปนะครับวันนี้พี่ก็จะมาสุ่มแจกให้นะครับผมหนึ่งคนเท่านั้นนะครับใครที่อยากได้กติกาเดิมครับผมก็คือคอมเมนต์ชื่อเล่นแล้วก็ใส่สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อช่องพี่ brees Channel นั่นเองนะครับแค่นี้ง่ายๆนะครับแล้วก็รอพี่สุ่มแจกในคลิปได้เลยนะครับคลิปนี้เหมือนกันนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอสุ่มผลปีศาจกันก่อนละกันนะครับดูซิว่าจะได้ผลดีหรือเปล่าใครที่มีสูตรสุ่มผลปีศาจเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอสุ่มไปเลยละกันนะครับดูซิได้ผลอะไรโหได้แต่ผลทรายช่วงนี้นะครับได้แต่ผลทรายนะนี่ครับ ตอนนี้ผลทรายเต็มกระเป๋าเรียบร้อยแล้วขอวางไว้ตรงนี้แล้วละกันเพราะว่าตอนนี้พี่อยู่ในส่วน อ่าเซิร์ฟทั่วไปนะครับเซิร์ฟทั่วไปเนาะโอเค เดี๋ยวขอเช็คผลเกิดก่อนเอ้ยผลขายก่อนนะครับว่ามีผลอะไรบ้างโอ้โหผลกิโลนี่เปิดทุกวันเลยนะ ผลกิโลนี่เปิดขายทุกวันเลยนะครับแล้วก็จะมีผลสปินผลคอปนะครับแล้วก็ผลอะไรอีกเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมามีอะไรอีกผล dark ก็ขายนะครับนี่ครับผลมืดห้าแสนนะแล้วก็ผลแสงหกแสนห้านะครับผมผล barrier นะครับแปดแสนนะครับโอ้โหผลหลักล้านไม่เปิดเลยอะดูดิ ผลหลักล้านไม่เปิดนะครับเนี่ยครับนานๆจะมาทีนะก่อนหน้านี้ก็จะมีผลมังกรนะที่เปิดขายนะแต่ว่าตอนนี้หมดเรียบร้อยไม่เปิดขายนะครับผลกิโลนี่เปิดทุกวันเลยผลกิโลเปิดทุกวันนะครับโอเคประมาณนี้ทีนี้มาเราไปสุ่มแจกกันดีกว่านะครับสุ่มคอมเมนต์แจกกันดีกว่าสำหรับไก่ตันแล้วก็จะมาสอน รับไก่ตันราคาศูนย์บาทด้วยนะครับว่าทำกันยังไงแล้วก็จะมีเครดิตฟรีๆด้วยนะครับมาเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่เข้ามาในส่วนเว็บ random หรือว่าเว็บสุ่มคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วพี่ก็ลิงก์คลิปที่ลงเมื่อวานเนาะนะเอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ รอสุ่มนะครับนี่ครับมาเดี๋ยวสุ่มให้ดูเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในคลิปนี้นะครับผมกติกาเดิมนะครับใครที่อยากได้ไก่ตันฟรีๆนะครับในคลิปนี้คอมเมนต์ชื่อเล่นตัวเองนะครับแล้วก็ใส่สี่เหลี่ยม brees Channel นะครับเหมือนที่พี่ขึ้นตัวอย่างไว้แบบนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับมาสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับปุ๊บ คนแรกมาเลยหรือเปล่าอ่าได้เป็นน้องไบร์ทนะครับนี่ครับอ่าได้เป็นน้องไบร์ทเลยนะครับนี่ครับคอมเมนต์มาเรียบร้อยแบบนี้ก็ได้นะนะครับก็ให้น้องคนนี้นะครับแคปหน้าจอแล้วก็ทักหาเพจพี่ได้เลยนะครับหรือว่าเฟซส่วนตัวพี่นะลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยแล้วก็แคปตรงนี้มาส่งให้พี่ได้เลยภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับถ้าแคปมาแล้วนะครับพี่อ่านนะครับผมอ่ะภายในหนึ่งชั่วโมงเนาะนะครับทักมาภายในหนึ่งชั่วโมงพี่ก็จะแจกให้เลยนะสำหรับ ไอ ดี ไก่ตันฟรีๆนั่นเองใครอยากได้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยเลยเลยนะครับผมโอเคทีนี้มา เราเข้ามาที่เว็บ RedShop กันดีกว่านะครับทีนี้ตามที่พี่บอกไปนะครับว่าไก่ตันราคาศูนย์บาททำยังไงแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยใครที่อยากซื้อไก่ตันราคาหนึ่งบาทนะครับหรือว่าอยากได้เครดิตฟรีๆนะครับให้กดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบอะไรเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับเข้าสู่ระบบอะไรเสร็จก็เลื่อนลงมานะก็จะมีไก่ตันยี่สิบเก้าบาทมีไก่ตันหนึ่งบาทตรงนี้นะครับนี่ครับไก่ตันหนึ่งบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเขาจะมีเวลาลงไก่ตันนะครับใครที่อยากรู้เวลาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเข้าตรงไหนนะครับผมก็คือต้องเข้าไปที่เพจเขานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีไก่ตันห้าสิบเก้าบาทนะครับผมเผ่า วี สี่ tier หนึ่งนะครับแล้วก็มีไก่ตันหกหมัดมีดาบคู่โอเด้งมูจิตินครบทุก skill นะครับมีผลเสือในกล่องตึงๆการันตีด้วยนะครับคือเว็บนี้เนี่ยการันตีทุกอันนะไม่มีเกลือนะครับไม่มีสุ่มด้วยนอกจากสุ่มของในตัวแค่นั้นนะครับนี่ครับไม่มีเกลือนะนะครับแล้วก็จะมีเครดิตฟรีตรงนี้นะครับเครดิตฟรีทำยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกนะนะครับแล้วก็จะมีเผ่า วี สี่ tier สิบตึงๆครับนี่ครับตอนนี้เผ่ามิงหมดไปเรียบร้อยนะครับผมพี่บอกแล้วนะครับใครที่ช้าเผ่ามิงหมดไปแล้วตอนนี้เหลือเผ่ามนุษย์ วี สี่ tier สิบนะครับแล้วก็จะมีไซบอก tier สิบนะครับราคาเท่ากันหมดนะนะครับบอกเลยว่ามีแต่ตึงๆเท่านั้นนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยพี่บอกเลยนะครับตามที่แอดมินบอกมาว่าเขาบอกว่าดาบคู่เนี่ยแทบทุกอันแทบ ไอ ดี นะดาบคู่นะครับมีแทบทุก ไอ ดี เลยนะครับก็อยู่ที่ดวงกันด้วยนะครับผมก็คือสุ่มของในตัวนั่นเองนะครับส่วนวิธีการรับเครดิตฟรีๆทำยังไงมามาดูกันนะครับง่ายๆครับผมนี่ครับกดเข้ากดซื้อตรงนี้ก็คือกดซื้อได้ฟรีๆเลยนะครับพี่แนะนำให้กดทีเดียวพอนะครับปุ๊บแล้วก็กดสั่งซื้อตัวนี้เขาบอกว่าสุ่มแจกหน้า Fanpage RedShop เท่านั้นนะครับเครดิตมีจำนวนจำกัดนะครับนี่ครับแล้วก็กดสั่งซื้อไปเลยปุ๊บแล้วก็กดตกลงครับผมแล้วก็กดโอเคเรียบร้อยแค่นี้เลยนะครับผมแล้วก็มันจะเด้งมาตรงนี้เห็นไหมนี่มันจะเด้งมาตรงนี้นะครับเราก็แคปหน้าจอตรงนี้นะครับนี่ครับตรงที่เขียนว่าอะไรอ่ะ ไหนล่ะเดี๋ยวพี่ refresh แป๊บนึงนะครับนี่ครับตรงที่มันเขียนว่าแจกโค้ดเครดิตฟรีๆนะครับในเพจรีบตามมาก็แคปตรงนี้ไว้จากนั้นกดที่ตรงนี้ครับติดต่อตรงนี้ได้เลยครับมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเดี๋ยวพี่จะกดให้ดูนะ ปุ๊บนะครับกดเข้าไปเลยนะครับแค่นี้ครับผมมันจะเด้งมาหน้าแฟนเพจเลยนะครับจากนั้นเรามาดูนะครับหน้าแฟนเพจจะเป็นแบบนี้นี่ครับเพจจริงเลยผู้ติดตามนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับจากนั้นเข้ามากดถูกใจนะครับผมปุ๊บหรือว่าใครที่ขึ้นปุ่มติดตามก็กดปุ่มติดตามได้เลยนะครับนี่ครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมเลื่อนลงมานะปุ๊บปุ๊บเขาจะประกาศไว้แบบนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ประกาศนะอันนี้แจกไปแล้วนะครับนี่ครับเข้ามาก็กดหัวใจไว้เลยนะครับหรือว่ากดว้าวกดอะไรก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับผมจากนั้นเขาจะโพสต์ไว้แบบนี้ครับแบบเช่นของเมื่อวานเนาะของเมื่อวานเขาบอกว่าวันนี้แจกโค้ดเครดิตสองทุ่มนะครับเมนรูปที่กดมาไว้ได้เลยเห็นไหมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเอ้ยก็ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับนี่ครับ พอคอมเมนต์เสร็จนะครับก็รอนะครับเขาสุ่มแจกใต้คอมเมนต์แค่แค่นั้นเองนะครับทีนี้วิธีการรับไก่ตันศูนย์บาททำยังไงนี่ครับมันจะอยู่ปักหมุดอันแรกเลยนะครับอันแรกแบบนี้เรากดเข้าไปเลยปึ้งแบบนี้นะครับมันจะเด้งมาเลยนะครับเป็นไก่ตันเผ่า วี สี่ นะครับฟรีๆนะนะครับนี่ครับฉลองนะครับผม หนึ่งหมื่น ผู้กดไลค์นะครับนี่ครับแจกฟรีๆนะครับไก่ตันเผ่า วี สี่ เผ่าฉลามนะกติกาง่ายๆนะครับกดถูกใจแฟนเพจนะครับ RedShop นะครับผมแล้วก็กดใจโพสต์นี้แล้วก็กดแชร์โพสต์นี้ลงกลุ่ม Blox Fruits ยี่สิบ กลุ่มแล้วก็เอา คอมเมนต์รูปที่เรากดเมื่อกี้เนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ไม่ใช่คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับนี่ครับนี่เห็นนะแล้วก็กดถูกใจก่อนปั๊บแล้วก็กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่ม Blox Fruits นะครับยี่สิบกลุ่มนะหรือว่ามากกว่ายี่สิบกลุ่มก็ได้แล้วก็มาคอมเมนต์ไว้เห็นไหมหลายคนก็มาคอมเมนต์ไว้เต็มเลยนะเห็นไหมเดี๋ยวพี่ให้ดูนะนะครับนี่ครับบางคนก็ลงเป็นวิดีโอก็ได้นะครับนี่ครับเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะนี่ครับ อ่าโอ้โหค่อนข้างเยอะนะสี่ร้อยคอมเมนต์นะครับผมนี่ครับเห็นไหมเขาจะคอมเมนต์ไว้แบบนี้เห็นไหมเขาแชร์เสร็จกดอ่าถูกใจเสร็จเขาก็มาคอมเมนต์ไว้แบบนี้ง่ายๆแค่นี้ครับนะครับไม่ง่ายแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาการรับไก่ตันราคาศูนย์บาทนั่นเองนะครับใครอยากได้อย่าลืมเข้ามาทำตามกติกากันด้วยนะครับในเว็บ RedShop นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับมาแจกไก่ตันรัวๆแล้วก็มาสอนรับเครดิตฟรีๆเครดิตฟรีๆนะครับผมไม่ได้ทุกคนนะเขาจะสุ่มแจกกันเองนะครับเขาจะสุ่มแจกนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับทางเว็บ RedShop เขาประกาศแล้วนะครับเขาจะอัปเกรด เว็บเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับสำหรับระบบโค้ดใหม่นะครับบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับรอกันได้เลยนะครับส่วนการแจกไก่ตันเนี่ยในเพจเขาแจกบ่อยมากนะใครที่ยังไม่กดติดตาม Fanpage เขาไว้นะครับรีบไปกดติดตามเลยแล้วก็ สำหรับลิงก์เว็บนะครับลิงก์เว็บ RedShop เนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มลุ้น Robux ฟรีๆในกลุ่มพี่นะนะครับก็สามารถเข้ามาในกลุ่มพี่ได้เหมือนกันนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะแล้วก็ในในกลุ่มพี่เนี่ยมีเสื้อตัวนี้ขายด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวพี่เอาดาบลงก่อนนี่ครับเป็นเสื้อราชาผลตื่นนะนี่ครับข้างหลังก็จะเป็นผลพระเขียนว่าราชาผลตื่นนะพี่ออกแบบเองกับมือนะขายในราคาสิบ Robux เท่านั้นนะครับขายในราคาสิบ Robux เท่านั้นใครที่อยากได้นะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มมาด้วยแล้วกันนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ